เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ฐานะมั่นคงมากขึ้น หากจะคิดจะทำอะไร หรือจะนำเงินไปลงทุน ทุกอย่างก็จะสมหวังดังที่ตั้งใจเอาไว้ เรื่องของการงานเป็นจังหวะขาขึ้น คุณจะมีเมตตามหานิยม เป็นที่รักของใครหลายๆคน จะได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการงาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังคงรักกันเหนียวแน่นเหมือนที่ผ่านมา และจะมีน้อยๆใส่กันบ้าง แต่ก็ไม่เป็นปัญหา ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับใครบางคน และจะได้ศึกษาดูใจกันในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน สภาพคล่องทางการเงินดีมากๆ คุณจะใช้เงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ หากได้อะไรก็จะได้ตามใจต้องการ เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ คุณจะได้รับความสุขความสมหวังอย่างเต็มที่จะทำอะไรก็ดีไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์มั่นคงดี จะมีความสุข จะมีความรู้สึกตึงๆใส่กันบ้าง แต่สีสันของชีวิต แต่ก็เป็นสีสันของชีวิต ส่วนคนโสดหัวใจของคุณชุ่มฉ่ำอีกครั้ง เพราะจะได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กับใครสักคน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยนิ่ง เพราะมีงานมากมาย แถมยังมีค่าใช้จ่ายอีกมาก แถมแต่ละงานไม่ได้ง่ายเลย ขอให้คุณอดทนและสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเจอเรื่องราวต่างๆ มาด้วยกันหลายอย่าง จึงทำให้ความรักของคุณผูกพันกันมากขึ้นส่วนคนโสดจะได้รู้จักคนใหม่ๆ แต่จะถูกใจคุณหรือไม่นั้น ก็ต้องรอดูกันไปก่อน กับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินระยะนี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เพราะฉะนั้นจะต้องขยันเข้าไว้ เรื่องของการงานจังหวะนี้ คุณทุ่มสุดตัวให้กับการทำงานอยู่ตรงหน้าแทบไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอันที่จริงแล้วยังรักกันเหมือนเดิม แต่มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง ในช่วงนี้ก็เท่านั้น ส่วนคนโสดเคยชินกับการอยู่คนเดียวไปแล้ว โดยไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินได้รับผลตอบแทนมากมายดังใจหวัง หากจะทำงานอะไรในตอนนี้ก็ได้เงินทองเข้ามามากมาย เรื่องของการงานก็มีโอกาสดีๆหลายๆอย่างเข้ามาผลของการทำงานก็ออกมาดีผู้ใหญ่เจ้านาย ชื่นชมและชื่นชอบในตัวคุณมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักความสมหวังตอนนี้ดีไปหมด ส่วนคนโสดมีเรื่องให้คุณต้องคิด เพราะตอนนี้มีคนมารักมาชอบทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินดวงดีแบบฉุดไม่อยู่เลย เงินทองไหลมาเทมามากมาย เรื่องของการงานการงานถือว่าช่วงนี้ดีขึ้น จะทำอะไรจะคิดจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักร่วมกันช่วยสร้างเนื้อสร้างตัวเลยทำให้ห่างเหินไปบ้างในบางเวลา ส่วนคนโสดมีเหตุการณ์บางอย่างที่นำพาคุณไปพบรักในอีกไม่ช้าไม่นานนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินค่อนข้างดีมีความสุขรายได้เข้ามาเต็มกระเป๋าทุกวัน เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ เรื่องของการงานควรเน้นเรื่องของการรักษาเสถียรภาพในการทำงานไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนเด็ดขาด ขยับขยายหน้าที่การงานของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต้องหมั่นเติมความหวานให้กันและกันบ้าง มิฉะนั้นอาจจะจืดจางลงได้ ส่วนคนโสดขอตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปก่อน เรื่องของหัวใจเอาไว้ทีหลัง ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ